นะเงียบจังเลยครับแล้วยังเนี่ย
เริ่มยังอ่ะ
ยังยังยัง
เหรอไม่บอกเลย แรกเนี่ย มาหลอก ใครคนแรกเนี่ยเฮ้ยโอ้พี่เจแฮปปี้เอามาคนแรกเลย
เริ่มแล้วเหรอ
ไหวหลุดไปแล้ว
โอ้โหมาเดิมมาเดิม นี่ใคร
เริ่มยังอ่ะเริ่มแล้วเหรอ
ถึงคนสุด
เริ่มแล้วนะแต่ไม่มีคนไปสักคนเลย
มีมีขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เอ้า
ไล่ไล่ไล่ตามอยู่ <laughs> ไล่ตามอยู่
อ่ะกิจกรรมได้เริ่มแล้วนะครับผมกรุณาขึ้นวิ่งขึ้นกันด้วยนะฮะ
ดูข้างล่างนี่ข้างล่างมีแต่คนทั้งนั้นอ่ะเพียบเลย
วิ่งขึ้นกันด้วยนะฮะ
ต้นไล่ขึ้นมาต้นไล่ขึ้นมา
โอ้ห้องแม่ง วาร์ปขึ้นอย่างเร็วที่ยังมองไม่ทัน
<laughs>
ครับตามอัดครับ
ตอนนี้ตามมาคนหนึ่งนะ
ครับอัดแล้วครับ
โอ้ยตามมาแล้วตามมาทันแล้ว โอ้โหไวกันจริงเลยพวกนี้ ตอนนี้มาอยู่กับกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ก็ไวเหมือนกัน
กิจข้างล่างไม่มีคนเลยนะกิจ
ข้างล่างไม่
ยังไม่มีคนมาเลย
มันจะไปอะไรขนาดนั้นนิว
<laughs>
เอ้ยถ้ามันถ้ามันไวขนาดนั้นมันก็คงจะแบบ มีมี warp อะ แฟนทอมนี่โคตรไวเลยนะ เข้า warp มากด warp ปิ้ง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 ถึง โอ้โหตามไม่ทันเลยเฮ้ย เอาไว้เอาไว้แข่งแข่งแข่ง <laughs> ลนลน ขึ้นมาเหนือน้ำแข็งกันยังเนี่ย โอ้โอ้ยแรงเลยแซงนะแซงไม่แซงไม่แซงไม่แซง
ไอแฮปปี้มาแล้วอ่ะ
ขึ้นมาถึงแล้วเหรอ
เออยังไม่
เออ
มันในนี่ไงอ๋อลืมไปว่า แฟนทอมนี่นะ
อุ้ยกิวเราทั้งนั้นเลยอะ <laughs> ที่สองก็กิวเรา
สอง
สักครู่ครับสักครู่ <laughs> กำลังกำลังโดดขึ้นอยู่ไม่ไม่ไม่เล่นแฟนทอมมันเล่นไอ้นี่อยู่เล่นโจรช้าหน่อย
คือ ต้องใจเย็น
อีกคนนึงใครใครยังไม่มา เอออีกคนหายไปนานเลยอะ
โอ้ เจอแฟนทอมตามไม่ทันเลยโดนแซงแล้ว
เขาแม่งเร็วใครมา
แฟนทอมมันมัน warp อย่างเดียวไง
มาแล้ว
มาแล้วใครวะเนี่ย
ที่ไหนนี้เดียว เอ้ยร้อนด้วย
ครบแล้วประกาศเลย ให้ของเลยนะ
โหยังไม่ยังขึ้นไม่ถึงตัวเล็กเลย เอ้ย เมื่อย เฮ้ยพี่บ้า
ไปถ่ายรูปที่ไหนดี
คุยกระตุก
ได้ เล่น ต้อง กดใจเด็ก
อ้าวโหมาถึงแล้วทีโอ้โห มาไวกันจัง
มีคนบ่นด้วยเว้ย
แบบ
ใครแจกตีนเนี่ย
<laughs> มากันเรื่อยๆเลย
ได้แล้ว
โอ้โห
เชี่ย
โอ้โห
โห
ใครวะ
เต็มจอเลย
มันคือ skill ของอะไรอ่ะ
<laughs> เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
การแย่ง
โอ้โห ทำอะไรกัน เก็บบ้างได้เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวก็หมดแล้ว skill
ตาลายมาก ใครแจกยังไม่รู้เลยเนี่ย
นะ เอ๊ะนั่งแหลกเลยเออ เนี่ยไม่มีใครมาหากูไม่แก่